สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะมานำเสนอเงาะนะคะ เงาะเป็นผลไม้ที่มีรสชาติหวานอร่อย เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคน มาดูว่าเงาะมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ เงาะ100 กรัมมีพลังงาน 82 กิโลแคลอรี่ มีทั้งคาร์โบไฮเดรต เส้นใย ไขมัน โปรตีน วิตามิน B1 B2 B3 B6 B9 วิตามินซี และก็มีธาตุที่มีประโยชน์อีกมากมายเลยนะคะ ทั้งธาตุแคลเซียม ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม แมงกานีส ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม สังกะสี เห็นไหมคะ ว่ามีประโยชน์มากมายขนาดนี้ มาดูประโยชน์ของเงาะกันเลยนะคะ 1. เงาะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย 2. ดับร้อนให้ร่างกาย 3. มีสารอาหารอุดมสมบูรณ์ 4. มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแก้ท้องร่วงท้องเสีย 5. บรรเทาอาการป่วย เป็นไงบ้างคะ ว่าเงาะมีประโยชน์แก่ร่างกายเยอะมาก รีบไปหามารับประทานกันนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ